ปั๊มน้ำฮิตาชิระบบอินเวอร์เตอร์สำหรับบ่อน้ำตื้น เทคโนโลยีเหนือชั้น แรงจัดเงียบจริง ประหยัดไฟยิ่งกว่า ระบบอัจฉริยะด้วยขีดความสามารถที่ปรับเปลี่ยนรอบหมุนของมอเตอร์ ได้ตามลักษณะการใช้งาน เพื่อใส่น้ำที่สม่ำเสมอ แม้ขณะเปิดน้ำหลายจุดพร้อมๆกัน ให้คุณมั่นใจกับการทำงานที่เต็มประสิทธิภาพ พร้อมประหยัดไฟได้อย่างคุ้มค่า ด้วยระบบอินเวอร์เตอร์ที่จะสั่งการให้มอเตอร์ปรับรอบการทำงาน เพื่อให้แรงดันน้ำคงที่อย่างสม่ำเสมอ สะอาดปลอดภัยไม่เป็นสนิม โดยถังแรงดันบรรจุก๊าซไนโตรเจน พร้อมแผ่นยางไดอะเฟรม น้ำจึงไม่สัมผัสถังโดยตรง หมดกังวลเรื่องสนิม เทคโนโลยีที่ให้ความเงียบไร้เสียงรบกวนในระบบอินเวอร์เตอร์ พร้อม DC มอเตอร์และเทคโนโลยีการออกแบบ วิธีการติดตั้งปั๊มน้ำซึ่งเป็นมาตรฐานและเป็นการติดตั้งที่นิยมติดตั้งทั่วไป ใช้กับปั๊มน้ำฮิตาชิระบบอินเวอร์เตอร์ อุปกรณ์ในการติดตั้งปั๊มน้ำมีดังนี้ 1. กรรไกรตัดท่อ PVC หรือเลื่อยตัดท่อ PVC 2. ประแจเบอร์ 13 3. ประแจคอม้า 4. กาวหรือน้ำยาประสานท่อ 5. ลูกลอยแท้งน้ำ 6. บอลวาล์ว1นิ้ว 3 ตัว 7. เช็ควาล์ว1นิ้ว 1 ตัว 8. ข้อต่อ 3 ทาง 1 นิ้ว 1 ตัว 9. ตัวต่อตรงเกลียวนอก 1 นิ้ว 14 ตัว 10. ข้องอ 90 องศา 1 นิ้ว 15 ตัว 11. ท่อ PVC 1 นิ้ว 2 เส้น 12. เทปพันเกลียว 3 ม้วน ลำดับแรก หาพื้นที่จัดวางแท้งน้ำและปั๊มน้ำให้เหมาะสม ขั้นตอนการต่อข้อต่อตรงกับบอลวาล์วใช้เทปพันเกลียว พันรอบเกลียวข้อต่อตรง 10-15 รอบ จากนั้นต่อข้อต่อตรงเกลียวนอกกับบอลวาล์วทั้ง 3 ชุด หมุนตามเข็มนาฬิกาทั้งหัวท้าย แล้วจึงนำมาประกอบเข้าไปทั้งสองด้าน โดยใช้ประแจคอม้าช่วยทำให้แน่น นำข้อต่อตรงต่อเข้ากับเช็ควาล์วซึ่งจะปฏิบัติเหมือนกับการต่อบอลวาล์วนำข้อต่อพันด้วยเทปพันเกลียว ติดตั้งเข้ากับหน้าแปลนของปั๊มน้ำทั้งฝั่งด้านดูดน้ำของตัวปั๊มและด้านน้ำออก การติดตั้งปั๊มน้ำเข้ากับแท้งน้ำโดยจะต้องวัดระยะห่างของท่อ จากนั้นนำกาวหรือน้ำยาประสานท่อ ทากาวด้านในของข้อต่อตรงก่อน และจากนั้นทากาวที่ปลายท่อโดยรอบ สวมเข้าไปกับชุดข้อต่อ ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 วินาที จากนั้นใช้คีมตัดท่อตามระยะที่จะต่อกับบอลวาล์วที่จัดเตรียมไว้ โดยใช้กาวหรือน้ำยาประสานท่อ ทาด้านในของบอลวาล์วและนำมาประกอบกับชุดข้อต่อด้านดูดน้ำ ทิ้งไว้ 10-15 วินาที เมื่อต่อทางด้านดูดน้ำเรียบร้อยแล้ว จึงนำท่อมาต่อทางด้านจ่ายน้ำเข้าบ้าน โดยปฏิบัติเช่นเดียวกับด้านดูด ทิ้งไว้ 10-15 วินาที แล้วจึงนำบอลวาล์วมาต่อเช่นเดียวกับด้านดูด นำอุปกรณ์เช็ควาล์วมาติดตั้ง โดยการติดตั้งจะดูที่ลูกศรที่ตัวเช็ควาล์วเพื่อให้ทางน้ำจ่ายเข้าบ้าน หลังจากติดตั้งท่อเป็นที่เรียบร้อย นำน้ำเติมเข้าที่ปั๊มประมาณ 1-2 ลิตรเข้าที่หัวปั๊ม การติดตั้งปั๊มน้ำเป็นอันเสร็จสมบูรณ์